せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เพราะเบื่อหน่ายกับการถูกจับคู่ อ๋องเจ็ด เจ้าหย่งเจี้ยนจึงลั่นวาจาว่าจะแต่งงานกับบุตรสาวขุนนางที่อัปลักษณ์ที่สุดเท่านั้น ใครเลยจะคาดคิดว่าพวกเขาจะสรรหาบุตรสาวขุนนางระดับสูง นามว่าอี้เหยียนซ่านมาได้รวดเร็วถึงเพียงนี้ นางทั้งอวบอ้วน ไม่งดงาม ใบหน้าแสนจะธรรมดา วันคืนเอาแต่นอนอ่านหนังสือ กินขนมแล้วก็นอน ทว่าสิ่งเดียวที่น่าหลงไหล คือสติปัญญาของนาง เกินกว่าใครจะเทียบเคียงได้ เมื่อทั้งสองแต่งงานและตกลงทำสัญญาบางอย่าง เขากับนางกลับรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีเกินกว่าที่คาดคิดไว้เสียอีก เล่ห์รักตำหนักอ๋อง บทที่หนึ่ง ดอกหมู่ตาลสีชมพูเบ่งบานต้อนรับฤดูใบไม้ผลิที่เดินทางมาเยี่ยมเยียน อากาศกำลังเย็นสบาย ไม่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป สตรีที่นอนอ่านหนังสืออยู่ในศาลากลางสวนดอกหมู่ตัน จึงไม่ได้สวมเสื้อผ้ามากชิ้นนัก กลิ่นหอมของดอกไม้เป็นที่น่าอภิรมย์ เคล้าเสียงเคลื่อนไหวของสายน้ำ ซึ่งมีปลาแหวกว่ายอยู่ในบ่อใกล้ศาลาควันชาลอยเอื่อยๆ ร่างอวบอิ่มเต็มไปด้วยเนื้อแน่นขนาด เทียบกับสาวใช้รูปร่างผอมบางในชุดสีฟ้าเข้ม เกือบจะเป็นสีน้ำเงินที่นั่งอยู่ใกล้ชิดคอยรินชา หยิบขนมจากจานส่งให้เจ้านายของตัวเอง ผู้เป็นนายนั้นใบหน้าซีดไร้เครื่องประทินโฉม ผมเผ้าไม่ได้จัดแต่ง เพียงหวีรวบแล้วปักปิ่นหยกธรรมดาเท่านั้นภาพโดยรวมของนางไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเป็นถึงบุตรีของขุนนางระดับสูง อย่างเสนาบดีอี้เหยียนหยาง คุณหนู สาวใช้เอ่ยเรียก เจ้านายของนางจึงละสายตาจากหนังสือในมือหันไปมอง คุณหนูห้ามาเจ้าค่ะ คนที่นอนอ่านหนังสือไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอื่นใด นอกจากพับหนังสือในมือ แล้วปรับเปลี่ยนเป็นท่านั่งพอดีกับสาวงามนางหนึ่งเยื้องย่างเข้ามาภายในศาลา แล้วนั่งลงอย่างถือวิสาสะ ผู้เข้ามาใหม่นับว่าเป็นหญิงสาวที่งดงาม อย่างหาตัวจับได้ยาก แม้พูดว่างามล่มเมืองก็ไม่ผิดนัก เพราะคุณหนูห้าอี้ซืออิง คือสาวงามอันดับหนึ่งของเมืองหลวงในเวลานี้ หลังจากที่อดีตสาวงามอันดับหนึ่งอย่างคุณหนูสามอี้เหยียนเซียนเข้าวังถวายตัวเป็นพระสนมขั้นกุ้ยผินเมื่อหลายเดือนก่อนไป อี้ซืออิงอิจฉาริษยาความงามของพี่สาวมาเนิ่นนานครั้นได้รับตำแหน่งสาวงามอันดับหนึ่งเพราะพี่สาวเข้าถวายตัวในวังก็ลำพองใจทุกวันตื่นแต่เช้าตรู่แต่งตัวแต่งหน้าเพื่อไม่ให้ใครครหาในตำแหน่งที่ได้รับมาริมฝีปากแดงสดเพราะทาชาติคลี่ยิ้ม คารวะพี่สี่เจ้าค่ะ ศาลานี่ข้ายึดไว้สำหรับอ่านหนังสือแล้วหากเจ้าอยากชมสวนชมป่าคงต้องเชิญที่อื่น หามีได้เจ้าค่ะข้าเพียงแค่มาถามว่างานชมดอกหมู่ตันปีนี้พี่สี่จะสั่งตัดชุดใหม่พร้อมข้าเลยหรือไม่เจ้าคะ งานชมดอกหมู่ตาลที่ไหนพอเอ่ยปากถามคนฟังก็ยกผ้าเช็ดหน้าทำท่าปิดปากด้วยอาการตกใจเหลือประมาณทว่าดวงตางดงามคู่นั้นกลับวาวระยับด้วยความสาแก่ใจ หากไม่ติดว่าต้องรักษาภาพลักษณ์นางคงหัวเราะออกมาด้วยเสียงอันดังเสียแล้วสองนายบ่าวในศาลาทำได้แค่ผ่อนลมหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายพี่สี่ไม่ได้เทียบเชิญงานชมดอกหมู่ตันอีกแล้วหรือเจ้าคะ ปีที่แล้วก็ปล่อยให้ข้าไปกับพี่เหยียนเซียนเพียงสองคน ยามนี้มีแต่คนเข้าใจว่าสกุลอี้ของเรามีบุตรสาวเพียงสองคนเท่านั้น ข้าไม่รู้ควรตอบอย่างไรดีเพราะพี่สี่ไม่ยอมปรากฏตัวพวกเขาก็เลยไม่ได้ส่งเทียบเชิญมาให้ขณะที่หลายเดือนมานี้ข้าต้องปฏิเสธเทียบเชิญกับจดหมายขอดูตัวหลายต่อหลายฉบับนัก คำพูดนั้นเหมือนจะน่าสงสารแต่ก็เป็นการอวดตนเพื่อข่มพี่สาวคนที่สี่ด้วยเช่นกันนางอิจฉาพี่สามอี้เหยียนเซียนในความงามแต่นางไม่สามารถแข่งขันในเรื่องนั้นได้จนพี่สาวเข้าวังมีวาสนาเป็นถึงกุ้ยผินได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้ส่วนตัวเองได้เป็นสาวงามอันดับหนึ่งแทนก็ไม่สิ้นริษยาหันมองหน้าน้องสาวร่วมอุทรมารดาคือฮูหยินใหญ่ของอี้เหยียนเซียนอย่างอี้เหยียนซ่านนอกจากจะไม่งดงามซ้ำยังบกพร่องต่อหน้าที่กุลสตรีวันวันหนึ่งใช้เวลานอนเล่นอ่านหนังสือกินอาหารไม่ได้ฝึกพินวาดภาพเขียนอักษรหรือหมากล้อมกระทั่งงานครัวเย็บปักถักร้อยก็ไม่เคยหยิบจับกลายเป็นสุกรอ้วนท้วนอัปลักษณ์ตัวหนึ่งก็ยังคงเป็นที่รักใคร่ของพี่ใหญ่กับบิดาอยู่ดี ตัวนางแม้แย่งชิงเป็นโฉมสครานอันดับหนึ่ง แต่เพราะเกิดจากมารดาที่เป็นเพียงอนุ บิดาจึงไม่ได้รักใคร่เท่าสุกรอัปลักษณ์ตัวนี้ เมื่อก่อนมีพี่สามที่โดดเด่นกลบรัศมีนาง แต่พอจากไปยังทิ้งน้องสาวอัปลักษณ์เป็นหนามตำใจนางอีก ความเกลียดที่มีต่ออี้เหยียนเซียนจึงถูกถ่ายเทมาให้อี้เหยียนซ่านผู้เกลียดค้านหลายส่วน ดีแล้ว ขอให้เจ้าสนุกกับงาน ได้พบชายหนุ่มที่ดีก็แล้วกัน คำตอบของอี้เหยียนซานทำให้น้องสาวต่างมารดานึกโกรธ สุกรตัวนี้เป็นเพียงรูปปั้น หรือน้อยใจในโชคชะตาอัปลักษณ์จนเสียสติไปแล้ว งานชมดอกหมู่ตันนี้ เชิญหญิงสาวที่เป็นบุตรสาวขุนนาง รวมถึงคหบดีระดับสูงเกือบทุกคนที่ยังไม่ได้ออกเรือน แม้อัปลักษณ์เพียงใดก็ยังได้รับเชิญ เพราะถือเป็นโอกาสที่จะได้พบปะชายหนุ่ม เพื่อให้ชื่นชมและเลือกดูตัว จะดีหรือเจ้าคะพี่สี่ หากท่านไม่ออกไปพบผู้คนเสียบ้าง การจะออกเรือนอาจเป็นเรื่องยาก เจ้าของร่างอวบอิ่มยิ้มแล้วเอ่ย ข้าไม่ได้กระสันอยากจะออกเรือนถึงเพียงนั้น ท่านว่าข้า อี้สืออิงลุกพรวดขึ้นด้วยโทสะ หาว่านางกระสันอยากได้สามีหรือ ข้าไม่ได้ว่าเจ้า เพียงแต่บอกว่าตัวข้าไม่ได้ปรารถนาจะออกเรือน มากถึงขนาดต้องเอาตัวเองใส่พาน ไปให้ผู้ชายเลือกชม ราวกับสินค้าชิ้นหนึ่งเท่านั้น มีคำไหนที่ข้าตำหนิให้น้องห้าคิดเช่นนั้นหรือ นางมองน้องสาวด้วยสายตาเศร้าหมอง พี่สี่รู้ว่าน้องห้ามักจะออกงานชมดอกไม้เสมอ ทั้งเทศกาลเหมยฮวา เทศกาลล่องเรือชมเหลียนฮวา หรือเทศกาลชมจีฮวา เจ้าขอติดตามพี่สามไป ตั้งแต่อายุยังไม่ครบวัยปักปิ่น อาศัยเกาะไปกับเทียบเชิญของพี่สาว เพราะเจ้าชื่นชอบการชมดอกไม้ ไม่ใช่เพราะเจ้าต้องการออกไปหาสามี ตั้งแต่ยังไม่แตกเนื้อสาว พี่สี่เข้าใจดีทั่วทั้งศาลาเงียบกริบ สาวใช้ของคุณหนูห้าหน้าซีดด้วยความหวาดหวั่นเหลือจะกล่าว เพราะเกรงโทสะของผู้เป็นนาย คุณหนูสี่ปากกล้าด่าถึงเพียงนี้ ให้ขวัญกล้าเทียมฟ้าอย่างไร คุณหนูห้าก็ไม่อาจลงมือตบตีได้ แต่พวกนางในเรือนเล็กเล่า จะหลีกหนีชะตากรรมไปได้อย่างไร อี้ซืออิงโกรธจนเส้นเลือดที่ขมับปูดโปน สองมือกำแน่น ไม่รู้ว่าหน้าแดงก่ำด้วยหรือไม่ เพราะพอกแป้งหนาจนยากจะดูออก แต่ไม่นานหญิงสาวก็ระงับอารมณ์ลงได้ เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเชื่อดเฉือน เชิญพี่สี่พูดได้ตามสบาย เพียงแต่ข้าอาจจะต้องขอโทษ หากประพฤติผิดธรรมเนียม หลังจบงานชมดอกหมู่ตันแล้วต้องออกเรือนก่อนพี่สี่ข้าอยากขออภัยพี่สี่ล่วงหน้า ขอให้เจ้าได้แต่งงานอย่างที่หวังก็แล้วกัน คุณหนูห้าไม่เห็นพี่สาวแสดงอารมณ์อื่นใดออกมา ก็กระแทกเท้าเดินหันหลังจากไป สาวใช้ที่ก้มหน้าเงียบมาตลอดการสนทนาอดพูดขึ้นมาไม่ได้ คนอารมณ์ร้ายอย่างคุณหนูห้า อย่าให้ได้ออกเรือนเลยเจ้าค่ะ สงสารสามี แต่ข้าอยากให้นางแต่งงานนะหนิงเอ๋อ สาวใช้นามอยู่หนิงเอ่ยถามเจ้านายต่อ ทำไมเล่าเจ้าคะคุณหนู แบบนี้ไม่เท่ากับเป็นการหักหน้าคุณหนูหรือเจ้าคะ วี่เหยียนซ่านส่ายหน้า ดีแล้ว ทุกวันนี้นางอยู่ในเรือน มีแต่เสียงหนวกหู ข้าอ่านหนังสือไม่เป็นสุข ถ้านางเอาอนุหม่ามารดาของนางไปด้วย จวนสกุลอี้คงสงบสุข อยู่หนิงได้ฟังก็ยิ้มอย่างเข้าใจ พยักหน้ารับ นั่นสิเจ้าคะ เดี๋ยวบ่าวเอาชาไปอุ่นให้คุณหนูก่อนนะเจ้าคะ ไปเถอะ ข้าจะอ่านหนังสือต่อ ร่างอวบอ้วนเอนตัวลงนอนพิงหมอนอิง เปิดหนังสือที่อ่านค้างเอาไว้อ่านอีกครั้ง สายลมของฤดูใบไม้ผลิพัดผ่าน หอบเอากลิ่นหอมและความอบอุ่นที่ผิดประหลาดวูบหนึ่ง มาโอบกอดร่างของนางเอาไว้ทว่าหญิงสาวมิได้สนใจ นางยังคงอ่านหนังสือในมือต่อไป บรรยากาศอันเงียบสงบในจวนสกุลอี้ช่างขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นในท้องพระโรงของวังหลวงเสียเหลือเกิน วันนี้มีการประชุมขุนนางตามปกติ รวมถึงการพูดคุยเรื่องงานฉลองวันพระราชสมภพครบหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษาของไทเฮางานปีนี้จึงจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ขุนนางคนหนึ่งเสนอว่าให้มีงานมงคลเพื่อเฉลิมฉลองให้แก่ไทเฮา หันซ้ายแลขวา เห็นว่าของขวัญที่ดีที่สุดของไทเฮา คงจะเป็นงานอภิเษกสมรสของหลานคนโปรด อย่างอ๋องเจ็ดเจ้าหยงเจี้ยน ข้าไม่แต่ง อ๋องเจ็ดเอ่ยคัดค้านทันที เจ้าเองก็ยี่สิบสี่แล้วนะหยงเจี้ยน จะผัดวันประกันพรุ่งไปถึงเมื่อไร ฮ่องเต้เอ่ยด้วยพระองค์เอง มองหน้าโอรสที่เจ็ดด้วยสายพระเนตรดุ ทุกวันนี้ห่วงเดียวที่ไทเฮายังมี คือเจ้าไม่ยอมออกเรือนสักที ข้าเห็นด้วยที่จะใช้งานแต่งของเจ้า เป็นของขวัญให้ไทเฮาเมื่อมีรับสั่งเช่นนั้น ใบหน้าหล่อเหลาอ่อนหวานราวกับอิสตรีของอ๋องเจ็ดเจ้าหย่งเจี้ยนก็มืดครึ้ม หันมองรัชทายาทพี่ชายของตัวเอง เพื่อขอความช่วยเหลือ กลับพบว่าอีกฝ่ายเมินหน้าหนีไปเสียอย่างนั้น ความจริงไม่แค่พระบิดากับพวกขุนนาง แต่พี่ชายของเขาก็เคยพยายามบอกเขาหลายครั้งแล้ว ว่าให้หาพระชายาสักคนดังนั้นรัชทายาทจึงเลือกเมินน้องชายเสีย อ๋องเจ็ดกัดกรามด้วยความไม่พอใจ หันมองไปทางไหนก็เห็นแววตาพราวระยับของบรรดาขุนนาง พวกนี้คงหวังจะให้บุตรสาวตัวเองสักคนเป็นพระชายาของเขา เพราะเห็นว่าเขาเป็นคนสนิทของรัชทายาทสินะ คิดแบบนั้นแล้วก็ชวนให้หงุดหงิด เดิมทีคงไม่มีใครคาดหวังกับเขามากนัก อ๋องเจ็ดขึ้นชื่อว่าเป็นพวกรักสบาย ไม่ได้เก่งกาจเอาการเอางาน เหมือนพี่ชายที่เป็นรัชทายาท ซึ่งเก่งด้านทำสงคราม รบทัพจับศึกยังไม่เคยแพ้ จนได้รับฉายาจอมทัพไร้พ่าย แต่น้องชายร่วมบิดามารดากับชื่นชอบโคลงกลอน เล่นพิณ เขียนภาพราวกับผู้หญิง ทว่ายิ่งพี่ชายเฉิดฉายมากเท่าใด เขาก็ยิ่งถูกเกาะติด เพื่อหวังใช้เป็นสะพานเชื่อมหาพี่ชายมากขึ้นเท่านั้น ลูกยังไม่พบสตรีที่ถูกใจพะยะค่ะ ฮ่องเต้มุยพระพักตร์ บุตรสาวขุนนางมากมาย เจ้าก็เลือกมาสักคนสิ พวกนางเป็นสตรีชั้นสูง ล้วนแล้วแต่ได้รับการอบรมมาอย่างดี ตัวเจ้าเองชื่นชอบการขับบทกวี เขียนโคลงกลอน วาดภาพเล่นพิณ ไม่ใช่ว่าจะหาสตรีที่เข้ากับเจ้าได้อย่างง่ายดายหรอกหรือ กิตติศัพท์นั้นเป็นที่รู้โดยทั่วกัน อ๋องเจ็ดไม่ได้อับอายที่ถูกพูดถึงแบบนั้น เขาไม่พอใจที่ต้องแต่งงานกับบุตรสาวขุนนางเหล่านั้นมากกว่า แต่ละคนแต่งหน้าหนาราวกับจะไปเล่นงิ้ว จริตจะก้านมารยาราวกับนางละคร เพียงแค่คิดถึงขนก็ลุกชัน เจ้าไม่ชอบการทำงานราชการ ข้าก็ตามใจ เพียงแต่หน้าที่ของราชวงศ์ในการสืบทอดวงตระกูล เจ้าจะละเลยไม่ได้ ถ้าเจ้าไม่เลือกบุตรีของขุนนางสักคนเพื่อแต่งงาน ข้าจะเลือกให้เจ้าเอง บุตรีคนที่สองของเสนาบดีกรมคลัง มีชื่อเรื่องการวาดภาพ บุตรีคนที่สามของเสนาบดีเฉา มีชื่อเรื่องการเล่นพิณ หรือบุตรีคนที่ห้าของเสนาบดีอุ้ย แม้เป็นเพียงบุตรอนุ แต่ก็มีชื่อว่าเป็นหญิงงามอันดับหนึ่ง เจ้าเลือกมาสักคน ดูเหมือนฮ่องเต้ได้เลือกสตรีเหล่านี้มาก่อนอยู่แล้ว การประชุมเรื่องงานเฉลิมฉลองวันพระราชสมภพไทเฮา เป็นเพียงแค่ฉากหน้า คนเหล่านี้วางแผนจะใช้เรื่องนี้มาบีบให้เขาแต่งงานตั้งแต่แรก อ๋องเจ็ดโกรธจนเลือดขึ้นหน้า ทั้งเบื่อหน่ายรายน้ำที่ได้ยินมาจนเอียน สุดท้ายตัดสินใจเงยหน้ามองพระบิดา ด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ จนคนบนบัลลังก์รู้สึกหนาวเหน็บ ก็ได้พะยะค่ะ ลูกจะแต่งงาน เพียงแต่เงื่อนไขของลูกมีเพียงข้อเดียว ทั่วท้องพระโรงเงียบกริบ ได้ยินกระทั่งเสียงของลมที่ออกมาจากพัดของขันทีที่คอยปรนนิบัติฮ่องเต้อยู่ด้านหลังบัลลังก์ รอยยิ้มบนใบหน้าหวานของอ๋องเจ็ดช่างแสนชั่วร้าย เสียงประกาศดังก้อง ลูกจะแต่งงานกับบุตรสาวขุนนางที่อัปลักษณ์ที่สุด คนบนบัลลังก์แทบพลัดตก ดีว่าสองมือเกาะที่เท้าแขนไว้ได้ทัน จ้องมองโอรสเบื้องล่าง เจ้าว่าอะไรนะ ลูกทูลเสด็จพ่อว่ายินยอมจะแต่งงานเพื่อเป็นของขวัญแก่ไทเฮา แต่มีข้อแม้เพียงข้อเดียว คือคนที่ลูกจะแต่งงานด้วย ต้องเป็นบุตรสาวของขุนนางที่อัปลักษณ์ที่สุด นางต้องอัปลักษณ์ที่สุดจริงๆนะพะยะค่ะ หาไม่แล้วลูกอ๋องเจ็ดเจ้าหยงเจี้ยน ขอปฏิเสธการแต่งงาน ไม่มีใครกล่าวอะไรขึ้นมาอีก บุตรสาวขุนนางที่อัปลักษณ์ที่สุด อัปลักษณ์จริงๆ โดยไม่ใช่การอุปโลกขึ้นมา ฮ่องเต้ถึงกับต้องยกพระหัตถ์ขึ้นกุมขมับ บุตรสาวขุนนางมักมาจากเชื้อสายที่ดี บิดามีความสามารถ มารดามักงดงาม จะหาคนอัปลักษณ์ได้ที่ไหน หากเป็นบุตรสาวขุนนางเล็กๆ ห่างไกลเมืองหลวงก็อาจจะพอเป็นไปได้ แต่อ๋องเจ็ดเกิดจากฮองเฮา จะให้แต่งงานกับบุตรสาวขุนนางเล็กๆได้อย่างไร อ๋องเจ็ดยิ้มอย่างผู้มีชัย แม้จะถูกรัชทายาทมองด้วยสายตาตำหนิ ก็มิได้สนใจ ทว่าความยินดีของเขามีได้ไม่นาน เมื่อขุนนางคนหนึ่งก้าวออกมาเบื้องหน้า ทูลฝ่าบาท กระหม่อมเสนาบดีกรมอาญา หวังอี้หวง มีบุตรสาวขุนนางผู้หนึ่งมาเสนอพะยะค่ะ นางถือว่าเป็นบุตรสาวขุนนางที่อัปลักษณ์ที่สุดที่กระหม่อมเคยพบมา มีนามว่าอี้เหยียนซ่าน บุตรสาวคนที่สี่ของเสนาบดีอี้ เป็นน้องสาวร่วมมารดาของอี้กุยพินพะยะค่ะ เจ้าหย่งเจี้ยนตวัดสายตามองด้วยความไม่พอใจ ท่านกล่าวเท็จกระมัง พระสนมอี้กุ้ยพิน ขึ้นชื่อว่าเป็นหญิงงามอันดับหนึ่ง แม้แต่อี้ซืออิงผู้เป็นน้องสาวต่างมารดา ยังได้รับสืบทอดความงามล่มเมืองมา แล้วคุณหนูสี่จะอัปลักษณ์ไปได้อย่างไร ฮ่องเต้เองก็เหมือนจะไม่แน่ใจ เสนาบดีอี้เองก็ตกใจกับสิ่งที่สหายทำ แต่เสนาบดีสกุลหวังไม่คิดโต้เถียง เพียงขอให้มีใครสักคนมาวาดภาพเหมือนของคุณหนูสี่สกุลอี้ตามคำบอกเล่าของเขา ระหว่างนั้นเสนาบดีอี้ยังไม่วายสะกิดถามสหาย เจ้าทำบ้าอะไร เสนาบดีหวังยักคิ้วให้ข้างหนึ่ง เจ้าเองก็กังวลว่าบุตรสาวจะไม่ได้ออกเรือนไม่ใช่หรือ นี่อย่างไรเป็นถึงพระชายาอ๋องเจ็ดเชียวนะ จากนั้นเขาก็เลิกสนใจสหาย หันไปบอกเล่าหน้าตาบุตรสาวสหายต่อ ไม่ถึงครึ่งชั่วยาม ภาพวาดก็เสร็จสิ้น นำขึ้นถวายให้ฮ่องเต้ทอดพระเนตร โอรสสวรรค์ทอดพระเนตรภาพนั้นอย่างพินิจอยู่ครู่หนึ่ง ทั้งสับสนและลังเลใจ แต่พอเห็นใบหน้ากระวนกระวายของโอรสก็ยิ้มกว้าง ประกาศทั่วท้องพระโรง พรุ่งนี้อัญเชิญราชโองการสมรสพระราชทาน ระหว่างอ๋องเจ็ดเจ้ายงเจี้ยน กับคุณหนูสี่อี้เหยียนซ่าน ไปที่จวนสกุลอี้ได้เลย กำหนดแต่งเอาเป็นหนึ่งเดือนหลังจากนี้ เสด็จพ่อ ฮ่องเต้หัวเราะอย่างพอพระทัย สะใภ้อัปลักษณ์ก็ช่างเถอะ อย่างน้อยโอรสก็ได้แต่งงาน ไม่สนเสียงประท้วงของอ๋องเจ็ดรูปงามแต่อย่างใด ตกเย็นแล้วเสนาบดีอี้เพิ่งกลับถึงจวน เป็นเพราะสหายสนิทอย่างหวังอี้ห่วงแท้ๆ ที่ทำให้เขาต้องเข้าไปพูดคุยกับฮ่องเต้เป็นการส่วนตัวเรื่องงานแต่งอยู่นานสองนาน ครั้นกลับมาถึงจวน เห็นลูกเมียพร้อมหน้า ก็ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ด้วยรู้ดีว่าบุตรสาวคนที่สี่รักความสงบเป็นที่สุด แม้ไม่ได้ออกเรือน นางก็ไม่คิดเดือดร้อน อยู่ๆให้เขาไปบอกว่าต้องแต่งงานออกเรือน ไม่ถูกทุบตีจนตายให้มันรู้ไป ใบหน้าเหนื่อยล้า ทำให้อนุมาซือหลินแล่นมาเอาอกเอาใจ ขณะที่ฮูหยินใหญ่สั่งบ่าวไพร่จัดโต๊ะกินอาหาร สองสามีภรรยาสบตากัน นางก็ราวกับจะรู้ใจว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น ฮูหยินใหญ่ไปชิงซูโบกมือไล่บ่าวไพร่ที่กำลังจัดโต๊ะออกไป วี่เหยียนหยางที่สลัดตัวหลุดจากอนุได้ ก็เดินเข้าไปนั่งข้างนางที่ตำแหน่งหัวโต๊ะ รอจนกระทั่งบุตรชายคนโตพร้อมสะใภ้ บุตรชายคนรอง และบุตรสาวทั้งสองคนมาพร้อมหน้า จึงเริ่มเกริ่นขึ้น ฮูหยินช่วยกำกับบ่าวไพร่ทำความสะอาดจวนเสียตั้งแต่คืนนี้ได้หรือไม่ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเจ้าคะ หรือพรุ่งนี้จะมีใครมา อนุมาสอดขึ้นมาเสียก่อนที่สามีจะได้อธิบาย ผู้เป็นประมุขของบ้านมองผ่านภรรยาทั้งสอง ไปยังบุตรสาวที่นั่งลำดับเกือบสุดท้าย ร่างอวบอ้วนของอี้เหยียนซ่าน แม้อยู่ในเครื่องแต่งกายเรียบร้อย แต่ก็ยังคงไม่สามารถมองว่างดงามได้ ใบหน้าซีดขาวที่ไร้เครื่องประทินโฉมของนาง ทำให้หัวใจของเขาสะท้าน รักเหลือเกินเพราะฉลาดยิ่งกว่าใคร ฉลาดเสียยิ่งกว่าพี่ชายคนโต วี่เหยียนหานที่เป็นรองแม่ทัพ หรือบางทีอาจฉลาดกว่าเขาที่เป็นบิดาเสียอีก มีปัญหาใดปรึกษานางก็ได้คำตอบเสมอ เพราะเช่นนี้จึงรักมาก ให้อิสระไม่บังคับขืนใจใดๆ คิดแล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ กลายเป็นปัญหาหนักอก วี่เหยียนหานซึ่งเป็นบุตรชายคนโตมองด้วยสีหน้าเคร่งเครียด วันนี้เป็นการประชุมเพื่องานเฉลิมฉลอง ดังนั้นรองแม่ทัพจึงไม่ได้เข้าร่วม แต่รู้ดีว่าท่าทางบิดามีปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ตก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่านพ่อ วันนี้เป็นการประชุมเพื่อจัดการเฉลิมฉลองให้ไทเฮา ควรมีแต่เรื่องดีไม่ใช่หรือ ฮ่องเต้มีรับสั่งก่อนงานเฉลิมฉลองวันพระราชสมภพไทเฮา ให้มีงานมงคลสมรสของอ๋องเจ็ด เพื่อเป็นของขวัญให้แก่ไทเฮา เขากวาดตามองสมาชิกในครอบครัว ไปชิงซูจับมือสามีแล้วบีบเบาๆ เพื่อให้กำลังใจ วี่เหยียนหยางจึงตัดสินใจเอ่ยออกมา ดังนั้นพรุ่งนี้จะมีขบวนอัญเชิญราชโองการสมรสพระราชทานมาที่จวนสกุลอี้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ